สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ วันนี้นะคะฟาร์มคุณแม่เปล่งเนี่ยจะพามาดูบอนสีสักกะนิมิตรค่ะ ก่อนจะไปรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้กับช่อง Mama Peang Lan View ด้วยนะคะ วันนี้นะคะ เราจะทำการแยกหน่อบอนสีสักกะนิมิตรค่ะ ก็ตัวบอนสีสักกะนิมิตรเนี่ยก็จะมีความสวยงามมากๆนะคะ โดยเฉพาะที่ใบนะคะ มีการแบบว่า มีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ สักกะนิมิตรเนี่ยก็จะมีความคล้ายกับมัฆวานรังสรรค์ค่ะ เพราะว่า สักกะนิมิตรนะคะ ก็คือมัฆวานรังสรรค์ที่แผงออกมาจนได้เป็นแบบนี้ค่ะ และสวยงามมากๆเลยนะคะ เราจะทำการแยกหน่ออย่างไรนั้น เชิญรับชมได้เลยค่ะ
หลังจากที่เรา ใช้ สูตรที่เราใช้อยู่นะคะ แล้วก็เขาแตกกอขนาดนี้นะคะ สักกะนิมิตต้นนี้ก็พร้อมที่จะแยกหน่อแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ สำหรับการแยกหน่อนะคะ อันนี้คือไม้ค้ำของฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ เพราะว่าฟาร์มคุณแม่เปล่งเนี่ยเราจะทำให้เขาเป็นทรงพุ่มนะคะ เราก็เลยเอามาแกะนะคะ ค่อยๆแกะเนาะ เพราะว่า เราจะทำการแยกเขาให้เขาสวยที่สุดนะคะ การแยกเนี่ยเราจะเอาดินออกไม่ทั้งหมดนะคะ เราจะดูว่า เราจะเอาดินเนี่ยของเขาเนี่ยเหลือไว้นะคะ เหลือไว้บ้าง เพราะว่า เขาจะได้ชินกับการที่เขาอยู่อะค่ะ อันนี้เห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหมคะ รากเต็มเลยเนี่ย รากสมบูรณ์ สมบูรณ์มากนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ เขาก็แตกหน่อหลายต้นมาก ฟาร์มคุณแม่เปล่งเนี่ย ทางเราเนี่ย เราถนัดที่จะ แยกหน่อนะคะ ที่จะแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ เราก็เลยทำการแยกแบบนี้เลยนะ แล้วเราก็จะดูเอาค่อยๆ กลัวรากเขา จริงๆรากเขาไม่เป็นไรหรอก ถ้าเกิดว่าเราแยกหน่อขนาดนี้แล้วนะคะ หลังจากที่เราเอาออกอย่างนี้แล้วนะคะ ดินที่เราจะต้องใช้เอาออกเนี่ย ทางเราก็จะเอามาเก็บไว้ตรงนี้ก่อน เพื่อที่จะเอาไว้ใส่ผสมใบไม้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็นี่ค่ะ ล้างรากเลยนะ เพราะเราจะได้รู้ว่าเราจะได้แยกกอเขาถูกว่าเนี่ยกอเขาอยู่ตรงไหนบ้างนะ ดูซิว่าเขามีกี่หน่อเนาะ ด้วยความเขาสมบูรณ์แล้วเนี่ยว่าเขามีกี่หน่อนะ เห็นไหมคะ อุ้ยหลายหน่อเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ขนาดไม่ได้ผ่านะคะ เขามีลูกเยอะเลย แล้วก็คุณแม่เขาก็ใหญ่มากค่ะเพื่อนๆค่ะดู ดูค่ะดู นี่ให้ดูชัดๆเลย นะคะ เนี่ยดูสิ เห็นไหมคะนี่ 1ต้น 2ต้น 3ต้น 4ต้น รวมทั้งคุณแม่ด้วยก็เป็น 5ต้นค่ะเพื่อนๆ นี่ดีใจมากๆเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ล้างให้สะอาดอีกทีนึง เดี๋ยวเราจะทำการชำเขานะคะ แล้วก็ไปแบ่งปันที่เพจฟาร์มคุณแม่เปล่งเลยค่ะ เพื่อนๆท่านไหนชอบสักกะนิมิตนะคะ ไปติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งได้นะคะ เราจะไปพบปะพูดคุยกันที่นั่นได้สะดวกมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ ล้างนี่ถือว่าสะอาดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราทำการแบ่งเลยค่ะสำหรับน้ำนะคะ ที่เราล้างรากเนี่ยเราอย่าทิ้งนะคะ ประหยัดน้ำนะคะ เราไปรดต้นไม้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะรดแบบนี้เลยนะ เพื่อนๆอย่าทิ้งเนาะ เพราะว่าเสียดายน้ำค่ะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆเราก็จะเอานี่เลยค่ะ มีดมาตัดเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการแยกเลยนะคะ ตัดหัวติดมาหน่อยนึงนะคะ เอารากเข้ามาด้วยนะ เขาจะได้ อยู่โตเร็วๆ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ได้ตัวหนึ่งแล้ว อุ๊ย ได้อันหนึ่งแล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ อันนี้ใครได้ไปนะ โอ้ย โห มีหน่อด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ย เอาให้หน่อติดไปหนึ่งอัน เนอะ ให้เห็นชัดๆนะคะ การผ่า นี่ให้เป็นอย่างนี้ นะ ให้รากเขาติดมาด้วย เขาจะได้เป็นเร็วๆ นี่เห็นไหมคะ นะคะ โอ้ย ตายแล้ว อันนี้มีหน่อหลายหน่อเลย นี่เขากำลังจะแตกอีกเยอะเลยนะ เราใจร้อน เห็นไหมคะ เพื่อนๆเห็นมีดไหม นี่ใช้สมบุกสมบันมาก หักหมดแล้ว เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้ปูนแดงทาก็ได้ แต่ถ้าเกิดใครไม่ใช้ปูนแดงนะคะ ก็ปล่อยให้เขาล้างน้ำให้สะอาดเลย แล้วก็ ฉีดน้ำให้ยางเขาออกให้หมด แล้วก็ผึ่งไว้ให้แห้ง แล้วก็สามารถที่จะเอามาชำได้เลยนะคะ นี้เลยนะคะ เราจะล้างน้ำอย่างนี้เลยนะคะ ฉีดเลยค่ะ ฉีดให้สักพักสัก5นาทีก็ได้ 3นาทีก็ได้ ฉีดให้ยางเขาออกให้หมดเนาะ ให้เขาแบบว่า ให้หมดยางอะค่ะเพื่อนๆ เขาจะได้ไม่เน่าเนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีปูนแดงก็จะดี แต่วันนี้ฟาร์มคุณแม่เปล่งอะ ปูนแดงไม่รู้ใครเอาไปกินหมากหมด ก็เลย ไม่มี ใครขโมยไปกินหมากหมดก็ไม่รู้เนาะ หรือว่าเวลาตัวเราเองก็ไม่รู้ <laughs> นะคะ นี่ล้างแบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็ไปผึ่งให้แห้ง แล้วก็ทำการชำได้เลยนะคะ ระหว่างรอนะคะ เราก็มาผสมดินกันเลยนะคะ ดินเราก็จะใช้ ใบก้ามปูนะคะ 2ส่วน นะคะ เสร็จแล้วดินที่เอามาจากต้นเขา อีก1ส่วน ประมาณนี้พอ นะคะ คนให้เข้ากัน จากนั้นนะคะเราก็ใช้ นี่เลยเพอร์ไลท์สักครึ่งส่วน นี่ครึ่งส่วน อันนี้เนี่ยเพอร์ไลท์เนี่ยเขาจะช่วยให้รากเดินดีนะคะ แล้วก็ เป็นง่ายนะคะ ไม่ว่าพืชชนิดใดนะคะ ถ้าใส่ไปนิดหน่อยเนี่ยเขาจะทำให้รากเดินดีมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปทำดู ไม่ต้องใส่อะไรมากเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการ ใส่ กระถางเดิมนี่แหละนะ เดี๋ยวเอาดินเติมหน่อยดูดินจะน้อยอ่ะ ใส่กระถางเดิมเขานี่แหละนะเขาจะได้ จริงๆอ่ะอันเนี้ยใบก้ามปูเนี่ยเราหมักขี้วัวไปแล้วนะเพื่อนๆ วันนี้ไม่ใส่ถุงมือเลยใช้นี่ตักเอาปกติใช้มือซวบๆเลย เนาะ วันนี้ทำแบบนี้เลย นี้เราเตรียมดินไว้สำหรับต้นนะโอ้4ต้นอันนี้ต้องไปเอามาอีกอันนึง เตรียมดินให้พอก่อน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปลูกกันนะคะเดี๋ยวขอเวลาเตรียมดินให้เรียบร้อยก่อนค่ะ เห็นไหมคะเรียบร้อยแล้วค่ะแห้งเรียบร้อยจริงๆอ่ะเราสามารถที่จะตัดหน่อเนี้ยไปชำได้เลยนะคะแต่ทางเราไม่เอาดีกว่าเนาะปล่อยอย่างนี้แหละให้เขาแตกหน่อขึ้นมาแล้วเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จับรากให้อย่างนี้เลยให้มันบานๆเนาะอย่าให้มันขยุ่มเขาจะได้รากเขาจะได้เดินไป หาอาหารให้ทั่วเนาะเสร็จแล้วเนี่ยดินเอานี้เลยแล้วกัน ง่ายดี เดี๋ยวเราค่อยไปนี่ใหม่ เห็นไหมคะ ให้เขามิดเลยนะแล้วเราก็เอาไม้ค้ำมา ไม้ค้ำอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอเมื่อกี้ยังอยู่เลยนี่ อึ๊บเนี่ยนะคะเราก็ทำให้เขาค้ำเป็นกอไว้เนาะ เพื่อที่เขาจะได้ไม่ กระเทือนนะอย่างนี้เลยเพื่อน ทำแบบนี้ไว้นะ นี่เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเขาก็จะเป็นกออย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆเดี๋ยวเขาก็ตั้งเองนะคะจากนั้นก็รดน้ำในดินเขาก็จะยุบลงเนาะแล้วเขาก็เดี๋ยวเขาก็เป็นเองนั่นแหละ ทางเราเนี่ยก็ทำแบบนี้แหละค่ะไม่ได้มีพิธีอะไรเยอะแยะนะ บอนก็สวยทุกต้นนะ บอนทางเรานะสวยทุกต้นงามทุกต้นค่ะเพื่อนๆ อ้าวมี4ต้นไม่ใช่เหรอ แยกมาสี่อ่ะ ไม่ขึ้น รากเยอะมากค่ะ อย่าลืมนะเพื่อนๆ ใครจะมาเที่ยวฟาร์มคุณแม่เปล่งนะ ยินดีต้อนรับเนี่ย เชิญทุกวันเลย แต่ว่ามีมาวันละคนสองคนเอง <laughs> เพราะว่าเพื่อนๆอาจจะอยู่ไกลเนาะ อาจจะมาไม่ ได้มาแถวนี้อะไรเงี้ย ก็เข้าใจอยู่เนาะ แต่อยากเจอเพื่อนๆเนาะ เราถือว่าเป็นเพื่อนกันแล้วล่ะค่ะ เรา มาดูกันทุกวันเนี่ย มอบความรักความคิดถึงให้กันทุกวันเนี่ย จริงๆอ่ะเพื่อนๆคนไหนมีใบก้ามปูอย่างเดียวก็ใช้ใบก้ามปูอย่างเดียวก็ได้นะ มันก็ดีมากๆอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าถ้าผสมอย่างอื่นไปด้วยมันทำให้ต้นไม้ของเรามีอาหารเพิ่มมากขึ้นก็ดีนะคะ เพราะว่า เราถ้าเกิดเรามีสูตรอะไรที่เราสามารถที่จะทำแล้วก็ต้นไม้เรา งดงามเนี่ย เพื่อนๆก็ลองทำดูไม่เสียหลายค่ะ อย่างทางเราเนี่ยกว่าเราจะทำได้ขนาดนี้เราก็เรียนรู้มาก็นานเหมือนกันนะคะ เพราะว่าพยายามอะค่ะ พยายามเรียนรู้จากท่านอื่นๆ ว่าเนี่ยเขาทำกันยังไงนะคะ เราไม่ได้ปลูกเฉพาะบอนสีนะคะ ต้นไม้อย่างอื่นเราก็ปลูกค่ะเพื่อนๆ รับรองค่ะสูตรเรานี่เราใช้จริงในสวน เอาไว้ข้างล่างก่อนเพราะลมพัดแรง ลมพัดตึ้งเลยที่นี่ เดี๋ยวเราเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปใส่ตู้อบกันนะคะ ใส่พอเขาฟื้นตัวดีเนี่ยเราก็จะเอาออกมาไว้ข้างนอกค่ะเพื่อนๆ เพราะว่า เราจะได้ทำการให้เขาแข็งแรงนะ จะได้ส่งไปให้เพื่อนๆได้ ถ้าเกิดเอาออกจากตู้อบปุ๊บออกไปให้เพื่อนๆเลยเนี่ย ไปถึงเพื่อนๆก็จะเหี่ยวตายได้เนาะ จะเหี่ยวได้แต่ไม่ตายหรอก เดี๋ยวเขาก็แตกหน่อใหม่ แต่อยากให้ทุกอย่างสวยอะค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราต้องเอาไม้มาค้ำนิดนึงเนาะ แล้วเราก็จะเอาไปไว้ในตู้อบกันค่ะ เห็นแล้วไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็มาใส่ตู้อบกันนะคะ นี่คือตู้อบของเรานะคะ ใส่ไว้เลย ตั้งไว้แบบนี้ค่ะ อาทิตย์หนึ่งเขาก็จะสดชื่นงดงามแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปเลี้ยงข้างนอกเนาะ แล้วก็เอาทำการ แบ่งปันกันนะคะ เห็นไหมคะนี่ค่ะบอนสีของเรานะคะ ที่เราทำการแยกเหมือนวิธีนี้เลยเพื่อนๆค่ะฝากเพื่อนๆกดติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งด้วยนะคะ ถ้าท่านใดนะคะ มีคำถามอะไรนะคะ เขียนไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการปลูกบอนสีและต้นไม้ฟอกอากาศมากๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเอา